น้องวันชนาโพเรืองรองครับ ท่านที่สองนะครับเสียงปรบมือดังต้อนรับนะครับน้องสรเชษฐ์อวยพรครับ และท่านที่สามนะครับเสียงปรบมือดังต้อนรับนะครับคุณธีรยุทธ์บัวลอย โอ้โห เราพอเดา เดี๋ยวนะ เราพอเดาออกไหมว่าเขาเล่นกีฬาอะไรกันบ้าง อันนี้อะไรฮะอันนี้ ปิงปองป้าแล้ว น้องกรีนวันชนาโพเรืองรอง
ค่ะ
อย่างนี้ดูออกไหมครับว่าน้องเล่นกีฬาอะไร อะไรนะ บางคนบอกหมากรุกหรือเปล่า น้องกรีนเล่นกีฬาอะไรครับ
กีฬากอล์ฟค่ะ
กีฬากอล์ฟนะครับเสียงปรบมือให้กับน้องกรีนหน่อยนะฮะ เกียรติประวัติสูงสุดของน้องกรีนเป็นไงฮะ
ก็เป็นแชมป์โลกที่โปแลนด์ค่ะ
แชมป์โลก เดี๋ยวผมไม่เข้าใจคือตัวแค่นี้ตีกอล์ฟ ไม้กอล์ฟสูงกว่าหรือเปล่าฮะ
เปล่าค่ะไว้กอล์ฟ
แชมป์โลกที่ไหนนะฮะอีกทีหนึ่งฮะ
ประเทศโปแลนด์ค่ะ
ประเทศโปแลนด์นะครับแชมป์เยาวชนโลกนะครับที่ประเทศโปแลนด์นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปอีกคนหนึ่งก่อนเดี๋ยวก็กลับมาหาน้องกรีนอีกทีหนึ่งนะครับน้องโสรเชษฐ์อวยพรหรือน้องอาร์ม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผมยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับพี่โตนะฮะ น้องโสรเชษฐ์อวยพรน้องอาร์มเนี่ยเล่นกีฬาอะไรครับ
เล่นเทนนิสแล้วก็ซอฟต์เทนนิสครับ
เทนนิสและซอฟต์เทนนิสนะครับไม่ใช่ปิงปองนะฮะอย่าเข้าใจผิดนะฮะน้องอาร์มเกียรติประวัติสูงสุดเป็นยังไงฮะ
ก็ได้ที่6ชิงแชมป์โลกแล้วก็ที่2เอเชียครับผม
อ๋อเดี๋ยวนะฮะ ผมแปลความหมายให้แล้วกันนะเป็นอันดับ2ของเอเชีย
ครับผม
เป็นอันดับ6ของโลก โอ้โหนะครับและคนนู้นนะฮะอันนี้เป็น ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเรียกว่าอะไรดี นักบินอวกาศจริงๆแล้วเนี่ยคนที่อยู่ในป้ายหน้าบริษัทนะฮะนี่นะครับคนนี้นะฮะ พี่ลอยธีรยุทธ์บัวลอยนะครับเป็นนักกีฬาอะไรครับพี่ผมยังดูไม่ออกอยู่นะฮะว่า
ครับ ครับเป็นนักกีฬาโดดร่มครับ อยู่ในทีมชุด World Team Championship นะครับ ที่โดดร่มทำลายสถิติโลกครับ
ทำลายสถิติโลก เดี๋ยวนะฮะ ทำลายสถิติโลกแปลว่าชื่อของพี่อยู่ใน Guinness Book World of Record ถูกต้องไหมครับ
ครับถูกต้องครับ
Guinness Book ครับผม ทำลายสถิติโลกนะครับการโดดร่มนะฮะ มันจะมีคนธรรมดาอยู่บนเวทีนี้มั้งไหมเนี่ย นะครับ ผมนะ ขอบคุณครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปกันทีละคนนะฮะคนแรกน้องกรีนนะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าผม เขาเรียกว่าไงมีคนเล่าให้ฟังน้องกรีนตอนแรกเตะบอล
ใช่ค่ะเตะบอล
เตะบอล
ค่ะ
เฮ้ยแล้วเอาไงแล้วยังไงเป็นกอล์ฟได้ยังไงอะ
คุณพ่อบังคับเล่นค่ะ
พ่อบังคับ ใครที่ลูกมันเตะบอลอยู่ที่บ้านนะครับบังคับมันไปตีกอล์ฟซะนะฮะ คือพ่อบังคับแล้วก็เล่นกอล์ฟนะครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในโครงการ
ใช่ค่ะ
Sport Hero
ใช่ค่ะเข้ามาอยู่ในโครงการสปอร์ตฮีโร่
ที่เป็น แล้วก็เป็น แชมป์โลก
ค่ะ
ใช้ผลิตภัณฑ์อาเจลมานานขนาดไหนแล้วครับ
ประมาณ3 เดือนแล้วค่ะ3 ถึง 4 เดือน
3 เดือนนะครับ 3-4 เดือนละปกติแล้วตัวไหนที่ใช้ประจำครับ
ค่ะ จะเป็นมินฮาร์ด
มิน
โอมแล้วก็เอ็กโซค่ะ
โอ้นี่มันหมดทุกตัวเลยนะฮะ
ค่ะดีทุกตัวค่ะ
มินฮาร์ดโอมเอ็กโซดีทุกตัวนะครับ ชอบตัวไหนเป็นพิเศษครับ
ชอบเอ็กโซเป็นพิเศษค่ะ
ชอบเอ็กโซทำไมครับกินแล้วสวยขึ้น
<laughs> กินแล้วสวยขึ้นค่ะ
ไอ้ยา ตายแล้ว คือมันเห็นผลเลยไหมปกติเราต้องออกแดดใช่ไหมฮะจะเป็นฝ้าเป็นอะไรไหมฮะ
โดยส่วนตัวจะไม่เป็นฝ้าค่ะแต่ว่า
ไม่เป็นฝ้าแต่หน้าดำหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะหน้าดำแล้วก็
อ๋อนี่หน้าใสมากนะครับจะดูใกล้ๆ
<laughs>
ทำเป็นเล่นไปนะฮะหน้าใสมากหน้าใสมาก
เดี๋ยวหนูเขินนะคะ
ไอ้ยา ครับคือชอบเอ็กโซ นะฮะชอบเอ็กโซแล้วเห็นคือใช้แล้วเห็นผลเลยไหมฮะ
ก็สักระยะหนึ่งอะค่ะ
ประมาณใน3 เดือนเนี้ย
ประมาณ ประมาณ2 ถึง 3 อาทิตย์ค่ะ
2 ถึง 3 อาทิตย์
ค่ะ
คือหน้าเริ่มใสเลย
ค่ะหน้าเริ่มดีขึ้นถ้าทากันแดดของอาเจลด้วยก็ยิ่งดีค่ะ
อ๋อนี่อ๋อ โอ้โห เดี๋ยวพี่ให้ไปนอนกับพี่จอยคืนหนึ่ง แล้วเราพูดได้ไหมว่าเรารักผลิตภัณฑ์อาเจลนี่มากๆเลยเป็นแฟนพันธุ์แท้เลย
ก็เดินทางไปไหนก็ต้องพกติดไปด้วยค่ะ
โอ้ มีติดตัวไหมฮะมีติดตัวไหม
เอาวันนี้
อ๋อกินไปแล้วตะกี้ผมเห็นอยู่นะฮะคือไปไหนเนี่ยขาดไม่ได้ต้องไปมีไปด้วย
กินมาแล้วค่ะกินมาแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่น้องกรีนครับผมนะฮะแชมป์โลกกอล์ฟนะครับ ที่น้องอาร์มนะครับที่2ของเอเชียที่6ของโลกนะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างครับน้องอาร์มครับ
ก็ที่ใช้บ่อยๆตอนฝึกซ้อมแล้วก็แข่งก็จะเป็นโอมกับฮาร์ดครับ
โอมกับฮาร์ดนะฮะอันนี้ใช้ประจำนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับที่ใช้ประจำมินกับเอ็กโซด้วยครับผม
ใช้ประจำแล้วมินกับเอ็กโซ อันนี้ใช้ตอนอยู่บ้าน
ก็ใช่ครับ
โอ้นี่สังเกตนะครับใครที่เคยเจอน้องอาร์มเนี่ยตอนแรกน่าจะมีสิว
ครับ
แล้ววันนี้หน้าใสมากนะฮะ confirm นะครับ ใช้มานานขนาดไหนแล้วฮะ
ก็ตั้งแต่ได้สปอนเซอร์
ตั้งแต่ได้เลยประมาณ 3-4 เดือน
ครับผมก็ประมาณใช่ครับประมาณ
นะครับเหมือนกันแล้วผลที่ได้ตอนซ้อมเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็เห็นชัดเลยครับว่าแบบว่าอย่างผมเนี่ยครับเวลาซ้อมก็ต้องเป็นกีฬาที่ต้องใช้แรงเยอะแล้วก็ซ้อมกลางแดด
ครับ ซ้อมกลางแดดด้วย
แล้วก็ผมเป็นตัวเล็กก็คือต้องอาศัยตัวช่วยอย่างเงี้ยก็คือแบบว่า
คือตัวเล็กต้องมีคนมาต่อเราหรืออะไรไงไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ก็แบบว่าต้อง กินแล้วก็ช่วยว่าให้ซ้อมได้นานขึ้นแล้วก็
เราซ้อมได้นานขึ้น
ใช่แล้วก็แบบเหนื่อยน้อยลงเวลาทั้งตอนซ้อมแล้วก็แข่ง
เหนื่อยน้อยลงเราตีได้แรงขึ้นด้วยไหมฮะ
ก็ช่วยด้วยครับคือพอไม่พอแรงไม่หมดก็ตีได้แรงครับผม
คือโดนแขนคู่แข่งปุ๊บหักเลยอะไรอย่างนี้ คือตีได้แรงขึ้นด้วยซ้อมได้นานขึ้นด้วยมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยโอ้โหนะครับเราพูดได้เลยไหมว่าถ้าขาดตัวนี้ไปเนี่ยเราจะมี performance ที่
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ก็
drop ลง
คิดว่าพูดได้เลยครับเพราะว่า
โอ้โห
ใช่ครับ
นี่ครับน้องอาร์มนะครับสรเชษฐ์อวยพรนะครับ อันดับ2ของเอเชียอันดับ6ของโลกครับ พี่ลอยครับ ผมยังนึกไม่ออกว่า ชีวิตพี่จะเป็นยังไงนะฮะต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วก็ร่วงลงมานะฮะเดี๋ยวพี่ลอยบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยจบตรงนี้พี่กระโดดลงตึกเลย พี่ลอยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างครับ
ถ้าเป็นตัวกินนะจะมี3ตัวนะครับตัวโอมตัวฮาร์ดแล้วก็ตัวอูมิครับ
ครับ โอมฮาร์ดแล้วก็อูมินะครับ คืออันนี้กินประจำ
ครับ
นี่กินประจำและที่ไม่ได้กินนะฮะ
ครับกินประจำ ไม่ได้กินก็เกี่ยวกับเรื่อง
แชมพู
sun protection ครับ
Sun Protection เมื่อวานเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ที่มาแบ่งปันประสบการณ์เรื่องกันแดดด้วย
ครับ
นะขึ้นไปอยู่บนฟ้าต้องสูงขนาดไหนครับพี่ลอย
ต้องครับ เห็นบ้านเท่ากล่องไม้ขีดไงครับ
โอ้
ครับ
ประมาณสัก 20,000 30,000 ฟุตได้ไหมฮะ
ครับผมแต่เท่ากล่องไม้ขีดเนี่ยมันยังใหญ่ไปครับถ้าเห็นทั้งมดเนี่ยกำลังสวยเลยครับ
บ้านเนี่ยประมาณมดเลย โอ้โหแล้วร่วงลงมาเนี่ยคือต้องถามผมว่านึกภาพไม่ออกนักดิ่งพสุธา
คือกีฬาโดดร่มเนี่ยเป็นกีฬาที่ท้าทายเขาเรียกว่า ดิ่งพสุธานะครับแต่คนก็จะเข้าใจว่าเอ๊ะกีฬาเนี่ยมันคนบ้าหรือเปล่าไปเล่นนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นกีฬาที่ศาสตร์ ของกีฬาที่หลั่งอะดรีนาลีนที่ได้ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับแล้วก็เป็นการเสพความสุขที่สุดยอดมากๆครับ
ว้าคือเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมทำความเข้าใจก่อนคือที่บ้านที่ไม่มีความสุขหรืออะไรครับ
ที่บ้านเป็นคนละแบบครับ
อ๋อโอเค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 คือ แล้วการต้องกิน ผลิตภัณฑ์เนี่ยช่วยเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับในส่วนของตัว heart ก่อนนะครับ
ครับผม
เรา นักกีฬาโดดร่มเนี่ย เราไม่เอาความสูงเราไม่เอาน้ำหนัก แต่เราเอาประสบการณ์และความสามารถนะครับเพราะงั้นหลายๆคนเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความดันนะครับเพราะอะไรครับปล่อยเนื้อปล่อยตัวเพราะว่ากีฬาโดดร่มเราไม่ได้ test ร่างกายจับทุกเดือนว่าคุณต้องมีสมรรถภาพเท่านี้เท่านี้นะครับบางคนครับอายุ60 65 บางคน 70ก็ยังโดดอยู่ใช่ไหมครับเพราะเรื่อง
60 ยังจะโดดอีกเหรอฮะ โอ้
heart เนี่ยมันสำคัญกับในเรื่องของการเต้นหัวใจมากนะครับเพราะความสูงนะครับหลายๆคนขึ้นไปนะ เมื่อก่อนตอนอายุน้อยๆอาจจะไม่สูงนะครับแต่พออายุเยอะแล้ว เอ๊ะมันคิดถูกหรือคิดผิดเนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะไอ้ตัว heart นี่ก็ช่วยได้เยอะนะครับในส่วนของตัวโอมเนี่ยสมาธิครับในช่วงเสี้ยววินาทีนะครับที่เรากระโดดออกมานะครับประสาททุกส่วนของร่างกายเราต้องสั่งการนะครับเพราะเราแข่งเป็นเสี้ยววินาทีนะครับในการเปลี่ยนรูปนะครับ
อ๋อคือเรียกว่าขึ้นไปอยู่บนฟ้าเนี่ยไม่ได้โดดคนเดียว
สลับเปลี่ยนรูป ครับ ครับ ครับ
นะฮะ
อย่างถ้าเราแข่งที่เป็นผมเป็นตัวแทนกองทัพก็แข่ง 4 way 4 way คือ4คนนะครับก็คือ4คนมาจับเปลี่ยนรูปนะครับจะเห็นกิฟต์นะครับ
คือเปลี่ยนไปเป็นรูปดาวรูปเป็ดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับก็จะเห็นกิฟต์นะครับเราก็จะเปลี่ยนใครเปลี่ยนได้เร็วที่สุด ได้จำนวนรูปที่เยอะที่สุดก็คือชนะก็จะมีตากล้องถ่ายนะครับ
โอ้โหมันไม่ใช่แค่โดดลงมาแล้วก็กระตุกร่มแล้วก็ลง landing ลงหลังคาบ้านไม่ใช่นะฮะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ใช่ครับแต่พอใช้โอมไปนะครับโอ้โหมันควบคุม สมาธิเราได้ดีมากๆเลยนะครับ
คือเรียกว่ามีสมาธิ
ใช่ครับ
ควบคุมเรื่องของหัวใจด้วยแล้วอูมิล่ะครับ
ใช่ครับ อูมินี่เนื่องจากนะครับทางบ้านนะครับ ได้รับมรดกตกทอดมาจาก ท่านตานะครับ
อ้าว
ซึ่งป่วยเป็นเบาหวาน
โอ้เป็นมรดกที่ดีมากเลยนะฮะ
นะครับ แม่มีพี่น้องอยู่6คนนะครับก็เป็นเบาหวานหมดเลยซึ่งผมเป็นลูกคนโตเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ มรดกนี้อาจจะตกทอดที่ผมแต่ผมใช้อูมิเพื่อนะครับ
ครับ
บอกตัวเองว่าผมจะไม่มีทางเป็นเบาหวานครับ
โอ้โหนั่นคือคุณลอยธีรยุทธ์บัวลอยนะครับในโอกาสนี้นะฮะทางบริษัทนะครับก็มีของขวัญนะครับสุดพิเศษนะครับมอบให้กับทั้ง3คนน้องกรีนน้องอาร์มแล้วก็พี่ลอยนะครับเดี๋ยวผมขอเรียนเชิญนะครับ Regional Manager Asia Pacific นะครับคุณวูดดี้อัคริณัฐสุทธิพงศ์เกษตรนะครับและ Senior Vice President นะครับคุณวสันต์ลิขิตเสถียรนะฮะรวมทั้ง Marketing Manager นะครับคุณสิริวิทย์อ่ำเจริญครับคุณยอดนะฮะ ถ่ายรูปเลยนะครับถ่ายรูปได้เลยนะครับ
We should have known, gotta be strong. We should have known, right to the top. Como cariño es un partido cruel.
ผมเสียงปรบมือให้กับ3นักกีฬาสุดเก่งของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Con amor, la copa del amor. Para sobrevivir y luchar por ella, luchar por ella.
เอาละครับ
Do you really wanna?